ในปี 2026 ใครจะเป็นราชาแห่งโลกเซมิคอนดักเตอร์ ท่ามกลางกระแส AI ที่กำลังโตแบบโอ้โห บ้าคลั่งเลยนะครับ การเดิมพันครั้งใหญ่ในตลาดหุ้นก็กำลังจะเปลี่ยนไป และหนึ่งในวาณิชธนกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Morgan Stanley เนี่ยเขาก็ได้เปิดแผนที่เส้นทางสู่ขุมทรัพย์นี้แล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับบทวิเคราะห์ล่าสุดนี้เลย มาดูกันว่าหุ้นตัวไหนที่เขามองว่ามีศักยภาพโดดเด่นที่สุด และที่สำคัญกว่านั้นคือทำไมบางบริษัทถึงถูกเลือก และทำไมยักษ์ใหญ่บางเจ้าถึงถูกมองข้ามไป
ใช่เลยค่ะ ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในวงการเซมิคอนดักเตอร์มาแบบ 3 ปีติด ๆ กันแล้ว แล้วก็หนีไม่พ้นเรื่อง AI Semis หรือก็คือชิปสำหรับปัญญาประดิษฐ์ ที่ความต้องการมันดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ แต่ว่าตรงนี้แหละค่ะ ที่มีมุมมองสวนกระแสจาก Morgan Stanley ที่น่าสนใจมาก เขาเริ่มส่งสัญญาณเตือนถึงสิ่งที่เรียกว่า วัฏจักรการย่อย หรือ digestion cycles
วัฏจักรการย่อย ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคเลยครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ได้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าตลาดเหมือนอยู่ในงานเลี้ยงบุฟเฟ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมา 3 ปีแล้ว แล้วก็เอาแต่กินเมนูที่ชื่อว่าชิป AI อย่างเดียวเลย แบบไม่ลืมหูลืมตา
ครับ
วัฏจักรการย่อยก็คือช่วงเวลาที่ทุกคนในงานเลี้ยง เริ่มรู้สึกอิ่ม อิ่มจนจุก แล้วก็เอนหลังพิงเก้าอี้ แล้วก็บอกว่า โอเค ขอพักก่อนจานต่อไปนะ
อ๋อ
มันไม่ใช่การล้มเลิกนะคะ แต่เป็นการหยุดพักที่จำเป็นเพื่อย่อยของเก่า ซึ่งเป็นมุมมองที่คนส่วนใหญ่ในตลาดที่คิดว่างานเลี้ยงนี้จะมีพีมาริวรา อาจจะยังไม่ได้เตรียมตัวรับมือค่ะ
โอ้โห เห็นภาพชัดมากเลยครับ คือไม่ใช่การล้ม แต่เป็นการชะลอเพื่อปรับฐาน เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย ที่สนามรบที่ดุเดือดที่สุด ตลาดหน่วยประมวลผล ในมุมมองของ Morgan Stanley ใครคือตัวเต็งครับ
ในกลุ่มนี้นะคะ มีม้าแข่งอยู่ 2 ตัวที่วิ่งนำหน้าตัวอื่นแบบชัดเจนมาก คือ Nvidia หรือ NVDA และ Broadcom หรือ AVGO ค่ะสองบริษัทนี้คือตัวเลือกที่ Morgan Stanley ชื่นชอบที่สุดเลย
เป็นคำถามที่ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ แต่ผมขอแย้งนิดหนึ่งนะครับ คือเราได้ยินข่าวทุกวันเลยว่า บริษัทยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีอย่าง Google Amazon Microsoft ต่างก็ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างชิปของตัวเองที่เรียกว่า ASIC และแบบนี้ Morgan Stanley กำลังจะบอกว่าโปรเจกต์ระดับหลายพันล้านเหรียญพวกนั้น เป็นการตัดสินใจที่ผิดเหรอครับทำไม Nvidia ถึงยังเป็นผู้ชนะอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือหัวใจของการวิเคราะห์นี้เลย Morgan Stanley ไม่ได้บอกนะคะว่า ASIC จะไม่ประสบความสำเร็จ ในทางกลับกัน เขามองว่าตลาด ASIC จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมุมมองที่ว่าทำไม Nvidia ถึงยังเหนือกว่า
ครับ
ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ บริษัทอื่นกำลังพยายามสร้างม้าที่วิ่งเร็วขึ้น เพื่อใช้ในสนามแข่งของตัวเอง แต่ Nvidia กำลังสร้างเครือข่ายการ teleport ที่สมบูรณ์แบบ
เครือข่ายการ teleport
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ขายแค่ชิป แต่ขายทั้งระบบนิเวศ ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ แพลตฟอร์ม ที่ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ
หมายความว่า Nvidia ไม่ได้ขายแค่ชิป แต่ขายความแน่นอนใช่ไหมครับ ความแน่นอนที่ว่าทุกอย่างจะทำงานร่วมกันได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องไปปวดหัวพัฒนาระบบที่ซับซ้อนขึ้นมาเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการขายผลตอบแทนจากการลงทุนหรือ ROI ที่ดีที่สุด Morgan Stanley เชื่อว่าเมื่อถึงจุดที่ระบบต่างๆ มันซับซ้อนจนเกิดปัญหาคอขวดขึ้นมาเนี่ย โซลูชันครบวงจรของ Nvidia จะให้ความคุ้มค่าสูงสุด โดยเฉพาะเมื่อแพลตฟอร์มยุคต่อไปของเขาที่ชื่อ Vera Rubin เริ่มเข้ามามีบทบาทเต็มตัวในช่วงครึ่งหลังของปี 2026 บทวิเคราะห์ถึงกับใช้คำว่า ตลาดยังประเมินตำแหน่งของ Nvidia ต่ำเกินไป
โห นี่เป็นคำพูดที่แรงมากนะครับสำหรับหุ้นที่วิ่งขึ้นมามหาศาลขนาดนี้แล้ว
ใช่ค่ะ แรงมาก
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนมาก งั้นถ้า Nvidia กับ Broadcom เป็นม้าเต็ง แล้วม้าแข่งตัวอื่นในสนามอย่าง AMD กับ Marvell ล่ะครับ Morgan Stanley มองว่ายังไง
สำหรับ AMD กับ Marvell นะคะ ได้รับการจัดอันดับเป็น Equal Weight ค่ะ ถ้าจะให้เทียบกับม้าแข่งตะกี้ ก็เหมือนเป็นม้าฝีเท้าดีที่มีโอกาสชนะได้เหมือนกัน
แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่
ใช่ค่ะ ยังไม่ใช่ตัวเต็งที่คุณจะกล้าเอาบ้านไปเดิมพันด้วย ยังมีคำถามอยู่ว่าเขาจะสามารถวิ่งเกาะกลุ่มผู้นำไปได้ตลอดรอดฝั่งไหม โดยเฉพาะในสนามแข่งที่มันยากๆ
แล้วอดีตแชมป์อย่าง Intel อะครับ มีโอกาสกลับมาทวงบัลลังก์ไหม
มุมมองต่อ Intel ค่อนข้างน่ากังขาหรือ cautious มากกว่าค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของธุรกิจโรงหล่อหรือ Foundry Operations ที่ Intel พยายามจะปั้นขึ้นมาแข่งกับเจ้าตลาดอย่าง TSMC ตรงนั้นยังเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ ๆ อยู่เลยว่า แผนนี้จะสำเร็จได้จริงไหม แล้วก็เมื่อไหร่
โอเคครับ ภาพของตลาดหน่วยประมวลผลชัดเจนขึ้นมาก แต่การเติบโตของ AI มันเหมือนกับการสร้างรถซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ ที่ไม่ได้ต้องการแค่เครื่องยนต์ที่แรงที่สุด แต่ต้องมียาง มีล้อ มีระบบส่งกำลังที่ดีที่สุดด้วย ความต้องการพลังประมวลผลมหาศาลขนาดเนี้ย มันต้องไปสร้างปัญหาคอขวดให้กับส่วนอื่นแน่ๆ ชิ้นส่วนไหนในระบบนิเวศที่กำลังจะรับภาระไม่ไหวครับ
เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และนั่นคือสิ่งที่ Morgan Stanley ชี้ให้เห็นเลยค่ะ ว่าโอกาสการลงทุนไม่ได้มีแค่ที่เครื่องยนต์เท่านั้น แต่มันกำลังลามไปทั้งระบบนิเวศแล้ว จุดที่กำลังจะตึงตัวที่สุดก็คือหน่วยความจำหรือ Memory และ Wafer ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตชิปค่ะ
แล้วใครคือคนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากภาวะขาดแคลนหน่วยความจำนี้ครับ
ในตลาดหน่วยความจำนะคะ เขาเลือก Micron หรือ MU เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่ง เป็น top pick อย่างชัดเจนเลยค่ะ เพราะเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่จะได้ประโยชน์โดยตรงจากราคาที่สูงขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีมุมมองที่ดีต่อ SanDisk หรือ SNDK ด้วย โดยให้เรตติ้งเป็น Overweight คือคาดว่าหุ้นจะทำผลงานได้ดีกว่าตลาดโดยรวม
ได้ผู้ผลิตหน่วยความจำแล้ว แล้วใครล่ะครับที่กำลังขายพลั่วกับเสียมในยุคตื่นทอง AI นี้ ใครคือคนที่สร้างเครื่องจักรและโรงงานผลิตชิปเหล่านี้
ในกลุ่มผู้ผลิตอุปกรณ์การผลิตมี 2 ชื่อที่ Morgan Stanley มองบวกมากที่สุด หรือ most constructive คือ Applied Materials หรือ AMAT ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรสำหรับผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ของโลก
ครับ
และแน่นอนว่าต้องมี Taiwan Semiconductor หรือ TSMC ที่เรารู้จักกันในชื่อ TSMC นั่นเองค่ะ โรงหล่อชิปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งสองบริษัทนี้เปรียบเสมือนผู้ควบคุมประตูสู่เหมืองทองคำใครก็ตามที่ต้องการผลิตชิป AI สุดล้ำ ก็ต้องมาผ่านประตูของสองบริษัทนี้
เราพูดถึงแต่บริษัทยักษ์ใหญ่กันมาตลอดเลยแล้ว มีดาวรุ่งดวงเล็ก ๆ ที่น่าจับตามองในบทวิเคราะห์นี้บ้างไหมครับ มีบริษัทไหนที่ทำชิ้นส่วนเฉพาะทาง ที่ทุกคนกำลังต้องการแต่ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงหรือเปล่า
มีค่ะ และเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ Morgan Stanley ได้ยกให้ Astera Labs หรือ ALAB เป็นหุ้นขนาดเล็กหรือ small cap ในกลุ่มธุรกิจ Data Center ที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษเลย คือถ้านึกภาพว่า Nvidia และเหล่า GPU คือสมองของ Data Center นะคะ Astera Labs ก็คือผู้สร้างระบบประสาทค่ะ
ระบบประสาท หมายความว่ายังไงครับ
คือเขาไม่ได้สร้างชิปประมวลผลหลักค่ะ แต่สร้างฮาร์ดแวร์เชื่อมต่อความเร็วสูง ที่ทำให้ GPU หลายพันตัวใน Data Center สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้โดยไม่เกิดปัญหาคอขวด
อ๋อ เหมือนทำให้รถไม่ติด
ใช่เลยค่ะ ยิ่งโมเดล AI มีขนาดใหญ่ขึ้นซับซ้อนขึ้นเท่าไหร่ ระบบประสาทที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพนี้ก็ยิ่งมีความสำคัญไม่แพ้สมองเลย Morgan Stanley มองว่า Astera Labs เป็นผู้เล่นสำคัญในเบื้องหลังที่หลายคนมองข้ามไป แต่กำลังจะทวีความสำคัญขึ้นอย่างมหาศาลเลยค่ะ
น่าทึ่งมากครับ เหมือนเป็นฮีโร่ที่ทำงานอยู่หลังฉากเลย เอาละครับ เราเจาะลึกในโลกของ AI ที่เติบโตอย่างร้อนแรงมาพอสมควรแล้ว แล้วตลาดส่วนอื่นของจักรวาลเซมิคอนดักเตอร์ล่ะครับ อย่างตลาดอนาล็อก สถานการณ์ที่นั่นเป็นเหมือนการแข่งขันที่บ้าคลั่งแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ตลาดอนาล็อกเป็นอีกส่วนที่สำคัญมากนะคะ แต่ภาพรวมจะเหมือนกับปี 2025 คือกำลังปรับตัวดีขึ้นแต่เป็นไปอย่างช้าๆ
อืม
ไม่ได้หวือหวาเหมือนตลาดดิจิทัล แต่เป็นการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป มีความมั่นคงมากกว่า เหมือนเรือที่ค่อยๆ แล่นไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่ใช่เรือเร็วที่โฉบเฉี่ยว
ในตลาดที่เติบโตช้าๆ แต่ชัวร์แบบนี้ เรากำลังมองหาหุ้นประเภทไหนครับ ระหว่างหุ้นคุณค่าหรือ value กับหุ้นเติบโตหรือ growth
Morgan Stanley ชี้เป้าไปที่ 2 บริษัทที่น่าสนใจในตลาดนี้ค่ะ ตัวแรกคือ NXP Semiconductors หรือ NXPI ซึ่งถูกนิยามว่าเป็นการผสมผสานที่ดีที่สุดระหว่างการเติบโตและมูลค่า
Best combination of growth and value.
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆคือ เป็นหุ้นที่ยังโตได้ดี แต่ราคาก็ยังสมเหตุสมผลอยู่ ส่วนอีกตัวคือ Analog Devices หรือ ADI ที่มีศักยภาพการเติบโตที่แข็งแกร่ง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยราคาหุ้นที่แพงกว่า เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อโอกาสการเติบโตที่สูงกว่าค่ะ
โอเคครับ เราได้เดินทางไปทั่วทั้งระบบนิเวศของเซมิคอนดักเตอร์แล้ว ถ้าจะให้ดึงทุกอย่างกลับมารวมกันอีกครั้ง อะไรคือบทสรุปหรือภาพใหญ่ที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากแผนที่ของ Morgan Stanley ฉบับนี้ครับ
ถ้าจะรวบยอดความคิดทั้งหมดนะคะ เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนมาก 1 คือ AI ยังคงเป็นเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนี้อย่างไม่มีข้อโต้แย้ง 2 คือความเป็นเจ้าตลาดของ Nvidia ไม่ได้มาจากตัวชิปอย่างเดียวนะคะ แต่มาจากความแข็งแกร่งของทั้งระบบนิเวศที่เขาสร้างขึ้น
ครับ ซึ่งเป็นกำแพงที่คู่แข่งเจาะเข้ามาได้ยากมาก
ถูกต้องค่ะ และ 3 คือโอกาสการลงทุนที่แท้จริงได้ขยายวงกว้างออกไปทั่วทั้ง supply chain แล้ว ตั้งแต่หน่วยความจำอย่าง Micron อุปกรณ์การผลิตอย่าง TSMC AMAT ไปจนถึงผู้เล่นเฉพาะทางอย่าง Astera Labs
และประเด็นที่ 4 ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดในระยะยาว ก็คือคำเตือนเกี่ยวกับวัฏจักรค่าย่อยใช่ไหมครับ
ชื่อหุ้นที่น่าสนใจ แต่มันคือแผนที่ของระบบนิเวศเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกันยังไง ตั้งแต่ความต้องการพลังประมวลผลในคลาวด์ที่ส่งผลเป็นลูกโซ่ไปยัง supply ของเวเฟอร์ และสร้างประโยชน์ให้ผู้ผลิตอุปกรณ์ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทิ้งคำเตือนเอาไว้ว่าการเติบโตที่ร้อนแรงนี้อาจไม่ได้เป็นเส้นตรงตลอดไป
ซึ่งการที่ Morgan Stanley แสดงความกังขาเกี่ยวกับแนวโน้มในอีก 5 ปีข้างหน้า และพูดถึงวัฏจักรการย่อย ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
ใช่ค่ะ และคำถามนั้นก็คือ ในขณะที่เทคโนโลยี AI พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด เราจะแยกแยะระหว่างการเติบโตที่ยั่งยืนในระยะยาวกับฟองสบู่ที่เกิดจากกระแสความนิยมชั่วคราวได้อย่างไร และอะไรคือสัญญาณเตือนที่เราควรจับตามองเพื่อให้เห็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักรการย่อยนี้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไป